ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มึงไปฟอร์มคุยอะไรไอ้สัสฮะ ฟอร์มคุยอะไรไอ้เหี้ยอะไรอะไรอะไร
เล่นแกะมะขามเสร็จแล้วเหรอ เล่น
เออพี่เมฆเนี่ยถามแชทเลย จอเป็นอะไรเอ้ามึงตาเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
เออแทงทำไมอะเปลืองของ
จอน่าจะต้องส่งเคมอะเพราะว่า มันลองเปลี่ยนสายแล้วลองลองการ์ดจอแล้วลอง คือลองเอาสายจอหลักมาเสียบ จอนี้ก็เป็นเหมือนเดิม ลองเอาสายสายจอจอที่เป็นไปเสียบจอหลักก็ไม่เป็น
เป็นไรอะ
จอลาย
วันนี้ขออะไร
เป็นลายๆเหมือนแบบเหมือนพิกเซลแตก
เหมือนไอจูอ่ะมาหอยจูอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
ก็เป็นที่การ์ดจอปะ
ไม่ไม่ไม่คือจอหลักมันไม่เป็นไงการ์ดจอมัน
อ๋อก็คือเราเป็นจอแล้วไม่เป็น
ใช่ใช่สายก็ลองแล้วมันไม่เป็น
ทำไมทำไมพี่พี่ซื้อใหม่เหรอ
มันมีประกันอยู่ เพิ่งซื้อได้ปีเดียวเอง
ไม่พี่พี่ก็ซื้อเครื่องใหม่ซื้อจอใหม่แล้วพี่ก็เอาอันไปขายต่อไง
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรเนี่ย
ก็เอาของเคลมไปขายไงเขาทำกันบ่อย
มึงใช่ไหม
ใช่หมายถึงว่าเราเราก็ซื้อมาใช้งานแล้วก็ของเคลมมันเป็นของใหม่แล้วไงบางบางบางเจ้ามันก็เคลมใหม่มันไปขายแหละก็ได้ราคาอยู่ไง get ไหม พี่เล่นจอเดียวไหวเหรอ
ไม่มันมันคือตอนนี้มันก็เล่นจอเดียวแหละ แต่มันแต่ว่าจอนึงมันลายเดี๋ยวต้องเอาไปไปไป เจ บี
เอาเอาเอา
ใครมา ทำนั่นใครอะ
สภา
ต้องรอดูเขา
อารอนเซิร์ฟไหนอารอน
เออ เออเซิร์ฟไหนวะคอมูห้า
คอมห้า
สนามบินทะเลทรายเบอร์สี่
นายไอพี่ต้าลงมาดูเลยนะ
พี่เมฆปลดล็อกรถให้หน่อยเดี๋ย
ก็ดีแล้วให้ให้พี่ต้ามาบอสพอดีแบบว่า เผื่อแบบเขาเห็นคาตาว่ามีแต่พวกเราเล้าอ่ะก็จะได้
ไม่ไม่
ติดอ่ะ
มันคงไม่พูดหรอกพี่ได้พี่ต้า
ไอ้เหี้ยดีแล้วที่พี่ต้ามา เขาคงงงอ่ะไอ้เหี้ยอะไรกับลูก เค เอส นักหนาวะไอ้เหี้ยมีแต่เรื่อง ลูก เค เอส อ่ะ
เรื่องมือเป็นไงวะน้องทำไงอ่ะ
พี่เมฆไม่ได้ใช้งานจอจอสองหรือเปล่า
อ๋อแค่กด V ก็คือหายเลยเป็นเลย
เอาไหนพี่เมฆพี่เมฆ ไม่ได้ใช้งานจอสองหรือเปล่า เราไม่ได้ stream อ่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้ stream ไม่ได้ใช้งานจอสองหรือเปล่ามันก็เลยเนี่ย
ไม่เกี่ยว จอเอาไปดูอย่างอื่นบางที
เออ
ดูอะไรครับ
เอ้ยไป
มันมี
อะไรคุยกับกูวะ
น้ำอะไรซึมเปล่า
บ้าเหอะไม่มี
เห็นบอกเรื่องใหญ่
แล้วแล้วสาวไปไหนสาวไปไหนครับสาวไปไหน
อะไรนะ
สาวอ่ะ
ไม่ว่าง
อ๋อโอเค
อะไรคือโกลีวะ
อะไรวะเนี่ยกูเปลี่ยนทรงผมกับ
โกลีอะ
กูอะไรวะ
อะไรโอซีหรอ
อะไร
โอแล้วโอแล้วโอแล้วไปโคราชแล้วข่าวล่าสุด
อะ
ปกติอยู่ด้วยกันแล้วนะอยู่ด้วยกันติดตัวตลอดเวลาอันนี้ทำไม step ใหม่อ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยชุบมันชุบมันชุบมันไอ้เหี้ย
step ใหม่เหรอ
เจ็บอะไรอีก
เอาปกติเนี่ยอยู่ติดตัว
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เฮ้ยสภามาดูไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวเขาไปทุบก่อนอันนั้นนั่นนี่เดี๋ยวมีปัญหา
ไปแจ้งแจ้งแจ้งกูอีก
เห็นไหม
ถ้าถ้าอย่างนี้มีที่เอาคันนี้ไปมันก็ตีได้ดิ
เปลี่ยน step ว่ะ
ไปเอาไปลุง
เองสังเกตปะล่ะอันนี้ปกติถ้าเหตุการณ์แบบเนี้ยแกมาบ่อยแล้วแบบแจกแกใส่เลยคือแกจะอกหักละแกจะแบบไม่มีใคร
ไม่แก
แต่ตอนนี้
กูยังไม่ได้
สังเกตปะล่ะว่า
อะไรวะ
เขา
เสียงเสียงแหลมมาละเสียง
เขาเปลี่ยนทรงผมกลับเห็นไหม
เออ
อะไรสองวัด
เนี่ยเสียงเริ่มเริ่มแบบว่ามีมีเสียงมากขึ้นในไฟอ่ะคือเริ่มเริ่มเริ่มละ
ไม่ปกติก่อน step อกหักอ่ะคือเขาจะเขาจะทำเสียง
เริ่มอะไรวะ
เขาจะทำเขาจะติดเพลงติดเพลงอยู่หน้าหน้าโปรไฟล์ Discord เพื่อเพื่อให้
ลุงลุงลุงพี่เมฆอกหัก
อ้าวจริงปะเนี่ยเฮ้ย comeback พี่
ไม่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 ได้อกหักไม่ได้อกหัก
สวยสวยสวย
ไม่ไม่ได้อกหักแต่รอบนี้เปลี่ยน step แล้วย้าย step
เปลี่ยนเปลี่ยน
เพื่อให้ตัวเองสดใสยิ่งขึ้น
เปลี่ยน step คืออะไรวะเปลี่ยน step คืออะไรถาม
แต่แต่พี่ต้าบอกว่ามันอยู่ที่เจตนาอีกรอบนึงนะ
อ๋อเขาส่งขอโทษปะล่ะไม่มีหลักฐานเราบอกเราบอกเราไม่มีหลักฐาน
มีมีมีเรามีครับ
อ้าวมึงมีเหรอ
วันนั้นมึงบอกมึงไม่มีหลักฐาน
ไม่ใช่เมื่อเช้าไง หมายถึงตอนบ่ายตอนบ่ายเนี่ย
อ๋อ
ใช่ผมไปถามเรื่องพี่ต้าตอนบ่ายแต่เขาบอกว่า
เขาเคลียร์แล้วนะ
อ๋อเคลียร์หมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
แล้วมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
อ้าวอยู่ห้องน้ำ
เจตนาแล้วมีเจตนา
เจษฎาคืออะไรวะซาดาพรนะติ๊กกันนะ
มีติ๊กไหม
บอกว่าไม่ชอบงี้ได้ไหมครับ ปัญหาแบบว่าไม่ชอบอะไรได้ไหม
ไอ้เหี้ยเลสมันไม่คุยตอนที่เขาอยู่กันวะ
ไอโหลเอ็มดีจะเล่นนั่นน่ะคนเดียวนะ
พี่ไปดิ
ไม่เอาไม่พี่
พี่จูพอ
ไปทำไอ้ไปมันเปลืองของ
อ้าวพี่ไป
มันวิ่ง
จะมาขัด
เฮ้ย
มาตีจริง
ไอ้ไปไอ้เหี้ยนี่เน้นมั่วเหรอไอ้ตัดเฮ้ยไอ้ไป
กูตายเองกูโอ้ยกูตาย
ไอ้ไป
เอามาดิเอามาดิเอามาดิสนับสนับต่อยดิสนับต่อยดิสนับต่อยดิสนับดิเอาตายหนึ่งไอ้เหี้ย
แล้วพวกเราตายได้ไง
เหี้ยไปก็ปั๊มก่อนแล้วไป
เหี้ยเลยอ่ะ
มันรวยไปมันรวย
รวยไอ้ตัดไอ้พวกกูเปลือง
ขอบคุณเลยขอบคุณเลย
อุ้ยอุ้ยอะไรเจ็บแรงจังอะอะไรอ่ะอุ้ย
สนับสนับลุง
ตายแล้ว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 ไอ้โต้มึงตายได้ไง
นี่สล็อตก็ไม่ว่างละ ใช่ไหมบอส
สล็อตไม่ว่างคืออะไร
ไงไปไง
ฮะ
ไปไง
ไปไหนอีก
ไปเนี่ยไปเนี่ยแหละ
อะไร
มาถามไงสล็อตว่างไหม
sorry พอมแพม
ทำไมอ่ะ เราจะกลับมา
ถึงจอทุกมันมันว่างไหมอะตอนเนี้ยแน่นแน่น
แน่นแน่นครับแน่นแน่น
ไม่ไม่ถึงมันว่างหรือเปล่า มันมันว่างหรือเปล่า
Yes
ไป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 
ว่าง
Yes
น่าจะเก็บของกันหมด
Yes
ได้ได้
ได้เหรอ เสือ เสือ
Yes
เสือ
จีเล็กจีเล็ก โคเล็กโคเล็กจีเล็ก
โพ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 
มันเจ็บเดิมนะพี่
บ้านดูไว้บ้านดูไว้พี่แบบบ้านดูไว้ลูก
บ้านดูไว้ลูกสุดท้ายรีบไปเร็ว อยู่ในวอลวะ
อยู่มาหายข้างขวาไง
เฮ้ยวิชัยเขาเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ว่าไงว่าไง
ต้องด่าเพื่อนรู้ผมต้องด่าเพื่อน
ครับอะไรนะครับ
ไม่เป็นไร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 ลุงเขาแค่อารมณ์ชั่ว
ลุงเรียกผมเหรอลุง
ไปแล้วลั่นเลยนะไปแล้วลั่นเลยนะไปแล้วลั่นเลยนะ
ไปแล้วลั่นคือยังไงวะบอส
ลั่นลงเก็บปั๊บเลยไง
อ๋อแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ yes ไหม
สามออกสามออกสาม
ฝีมือโดนเซติไม่ไม่เย็ดฝีมือโดนเซติไม่เย็ด
โอ้ยเศร้า
เอาแล้วตอนแรกบอกเย็ดคืออะไร
ก่อเยอะก่อเยอะ
โอ้
โห
พี่รูนเอาทุกอย่างเหรอพี่
หลัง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 ไม่มีแต่น้ำตั้งแต่ไอ้ไบเบอะ
เฮียกูก็ดีใจไอ้สัตว์
เนื้อเลยอะอารมณ์
คือแม่งคืองงไปหมดเลยอันไหนจริงอันไหนหลอกเนี่ยไอ้เหี้ย ต้องมาพูดแรงเหรอ
ตุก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 
จุ่มเลย
งานแหลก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 
จุ่มนะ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 
โอ้ยคนโคตรน้อยเฮีย
แต่รถเยอะนะ
ได้เลย
เฮ้ยคนโคตรน้อยอ่ะคนโคตรน้อยมันได้นะเว้ยแค่แค่ section เกินอ่ะมันได้หมด
มันเกิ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 นไปเลยไปเลย
งานแหลกงานรั่วงานนัวงานไหลอ่ะไอ้ตัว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 
ตมตมเข้าไป
งานเนี้ย
มีคนเห็นผมปะ ผมขี้ขวาใส่คนนี้ดิเขาจะเขาจะแทงผมปะ
ไอ้แกดีมาก่อน
โอ้เฮียแม่งแทงกูไอ้สัส เอาแล้วกูปีนขึ้นเพื่อหาอะไรเนี่ย โอ้ ตายเลยเฮีย ฮึ
โทษครับ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเฮ้ยนึกว่าไม่เห็น
นะบอกไว้ก่อนเพราะงั้นจุ่มกันเถอะ
ไอ้ดีอย่าตีเก็บเลยไอ้ดีมึงเก็บเลยตีโดนเพื่อน
จริงฮัลโหลครับถ้าตีมันโดนเพื่อนพี่นะ
ระเบิดมา
เพื่อนนะครับ
ระเบิดมา
เพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยเคสไม่ต้องฟรีแล้วโดนเพื่อน
เอ็กดีไม่ต้องตีแล้วนะเอ็กดีเอ็กดีไม่ต้องตีแล้วเอ็กดี
ได้จบแล้วได้จบแล้ว
จุ่มครับจุ่มครับคนไทยจุ่มคนไทย
นี่เนี่ยเนี่ยหมวกเหลืองโนซอฟเนี่ยหมวกเหลืองเนี่ย
คนไทยจุ่มครับคนไทยจุ่มคนไทยจุ่ม
ไม่มีครับหมวกเหลืองไม่มีพี่มีแต่หมวกส้มพี่
เนี่ยเนี่ยอยู่ทางเนี้ยเตะน้อย
เคสเคสจะได้เคสจะได้ ไม่ได้ไม่ได้
เคสจะได้พี่เคสจุ่มนานมากพี่
ไม่ได้ไม่ได้
จุ่มนาน
เนี่ยโนสวย
ขวาจุ่มนานมากพี่
ไปแล้ว
แต่ช่วยเพื่อนหน่อยเดียว
ขอข่าวดีนะ
อันนี้มึงไปเก็บกู้มาเดี๋ยวกูชูเองไปเก็บกู้มา ปอเต็กตึงรับครับปอเต็กตึงรับรับตรงนี้ครับไปเลยไปเลยว้าปอเต็กตึงรับครับปอเต็กตึงรับ ไปหยิบมาเลยไปหยิบมาเลยเดี๋ยวชุบให้ไปหยิบมาไปหยิบมา
คนอเมริกา
เดี๋ยวชุบให้ไปเก็บกู้ต่อ
ไอเดียเพื่อนหน่อย ไอเดียเพื่อนหน่อย
เลย
เป็นน่วงวะ
เก็บกู้ไปเก็บกู้ เก็บกู้มา
มาดีกว่าครับ
เก็บกู้ครับไปเก็บ
เจอชุบหน่อยเดีย
เขาอย่าตีกันแต่โดนเพื่อนไอ้เหี้ยโดน
ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
ไม่ได้
ดีด้วยเทีย
เงินเก็บเงินนัวโอ้แม่งตีโดน
ไปจุ่มเลยไปจุ่มเลยจุ่มเลยคนน้อยคนน้อยแล้ว
จุ่ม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 
โทษครับโทษครับ
เห็นเพื่อนแล้วบอกนะเห็นเพื่อนบอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกู้มาเก็บกู้มาเฮ้ยมันใจกันเองทำไม
แต่ช่วยเพื่อนหน่อยเทียช่วยเพื่อนหน่อยเทียช่วยเพื่อนหน่อยเทีย
ไม่มีใครมึงเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยช่วยด้วย
เชียร์ชุบเพื่อนหน่อยเดียวเชียร์ชุบเพื่อน
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ไปเก็บกูมาไปเก็บกูมาเก็บกูมาไปเก็บกูมา
ซอมบี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมเข้าไปแล้วเขายังตีได้
ผม
เราก็เยอะนะ
ผมเข้าไปวิเดียววิเดียวตายกูกลับออกมาอีกแล้วเนี่ย
เอ้าลุงลุงโดนเที่ยอะไร
เอาลุง
ฮาคีอีกแล้ว
เดี๋ยวดูดูดูพี่เลสดิตายกี่รอบก็ไม่รู้เออเอ้า
เอ้า มี
เฮ้ยตัวใส
ตัวใสมอง
ผมไม่เห็นพร้อมครับผมไม่เห็นพร้อมครับพี่ผมไม่เห็นพร้อมครับ
พี่ออกมา
อะไรวะ
ผมไม่เห็นพร้อมครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่เลิกพี่เลิกพี่เลิก
ไอ้ดีเด้งศพ
สวย
กูเว้ยที่เหลือไปเก็บนะเดี๋ยวกูเก็บกูเอง มามากูเก็บกูเองที่เหลือไปเลย
เอาเพื่อนหน่อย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 
ลบกันลบกัน
แค่
โอ้ กูโอ้โหเก็บตายไปเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษ
เฮียโดนปากโอ้ลูปีชุบกู ลูปีชุบกู
ทีบหน่อยทีบหน่อยทีบหน่อย เก็บน้ำมาก
ชุบกู สวย พอเขาปิดได้เนาะ
กระเป๋าลอยได้ กระเป๋าลอยได้ อีดีหมด
ใครอ่ะ
สวยเรศ
มามามาเก็บกูเองเก็บกูเองเก็บกูเอง
เราเอาเพื่อนมาชุบหน่อย
เปิดรถได้หน่อยได้ไหม
ไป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  มันล็อกแล้ว เก็บกูเพื่อนเว้ย
ขอลองทำทิกใหม่ได้ปะโอ้ไม่ได้เหี้ยไปละ
เหลือเหลือเหลือสอง
มันพอไปไปลงให้หมดเลยทางนั้นอ่ะเอาไหม
ลุย
เดี๋ยวกูไปเก็บกูเองเดี๋ยวกูไปเก็บกูเองไปกันเลยมีดี
เอ็กดีช่วยกูด้วย เจ๊ช่วยด้วย
เดียว
ครับแอร์ดรอปใครไม่รู้ไม่ต้องตีกันครับ
ผมว่าจะลองทิกใหม่เว้ย
กูเห็นเพื่อนแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอดีหมด
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว เกิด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 
ทีบนะครับเคสเจ็บเคสเคสเก็บนัก
ใครวะ
พี่เปล่าพี่เหลือง
ทีบนะครับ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 
ช่วยด้วยเอ้ยลุงตายลุงตาย อ่ะกูไม่เห็น
เดี๋ยวเล่นด้วยกันหน่อยผมตื่นแล้ว
ใครเขาเรียกวะ
ผมเรียกพี่เอดีผมหมดพี่ดีผมไหม
เอามามาส่งมาส่งมา
นี่นี่นี่ ข้างล่าง
ตายลุงตาย
ไม่ใช่มี
หมดแล้วว่ะ
พี่ระวังโดนหนีบ
ชุบชุบพี่เปอร์แล้วชุบพี่เปอร์แล้วไปเลยพี่เปอร์
พี่ระวังโดนหนีบนะ เราระวังโดนหนีบนะพี่
ไม่มีอะไรละ
มึงรอกูตรงนี้เดี๋ยวกูไปเอาไอดีมาให้ ไปแล้ว
ตายอุ้งไม่ปั๊มกรอบวะน้อง
ทีบทีบเคสหน่อยเคสเก็บนานแล้วเคสเก็บนานแล้วเคสหน่อย
ตายนะ
อะไรครับเพิ่งเก็บครับ
ทีบนะครับทีบเลย
ชุบบอลหน่อยไม่มีเอดีใครมีเอดีชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
หมดแล้ว
มามากูเอง
เอ้า งานดังงานนัวตัวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวของค่อยนี่ หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วย
ปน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 
อ๋อยอกยอกมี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 
เฮ้ย
พี่เลี้ยว
เลี้ยวอยู่ไหนวะ
เห็นได้ยินแต่เสียงนะ
ได้เห็นได้เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
บางคนมันไม่เห็นบางคนก็เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
yes ไหม
ต้องไปถามไอ้วอแล้วรถกูหายไปเลยอ่ะไอเลี้ยมันเอาไปไหนอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เนี่ยของงานนัวไหม
เมโนอ่ะ
งานโนอย่างเดียวแต่ไม่มีฮึม
ไม่งานงานนี้ได้ไหม
ไม่มีอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่วันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่ะ
โอ้
ฉลามคิวเลอร์อุ้มห่อศพไอ้เหี้ยเป็นโจรเหรอเนี่ย
ครับพี่มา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 ไป
ไปเลยพี่ไม่มีรถ
เรียว yes ไหมพี่เลี้ยว
ไม่ไม่ไอ้ซ้อมนะซ้อมนะไปซ้อมก่อน
เก้าสิบอยู่ไหนวะไม่ได้อะไรเลยนะครับ
รถวะไปไปซ้อมก่อนนะไปซ้อมก่อนไปซ้อมก่อน
โอเค แล้ว yes ไหมไอคนที่ได้ของมา
ไม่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 
เอาไอคนที่ได้ของมาให้ของหน่อยครับจะไปซ้อม
บุญวาสนาน่าจะไม่ได้ขึ้นยี่สิบสี่หรอกดูทรงละ
มันในนี่ไงเมื่อวานมันเสาร์อาทิตย์ไงมันน่าจะเปอร์เซ็นต์มากขึ้นมั้งก็เขาบอกเสาร์อาทิตย์มันเพิ่ม rate ไง
ใช่ใช่
นะคอมโมห้านะ
อ่าโอเคครับ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผลเยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.